จะเล่าให้ฟังครับ คือวันเนี้ยรถผมเกิดเมียผม ขับรถครับ ขับรถไปอุบิเหตุ ก็คือโดนเบียด วันนี้โดนเบียด ซึ่งแฟนผมไม่มีใบขับขี่ ตอนแรกอ่ะเขาจะเอาเรื่อง คือจริงๆอ่ะเราไม่ได้ผิดเลยนะเว้ย แต่เดี๋ยวผมเอารูปให้ดูครับ แต่ว่ารถแค่ขูดไม่ได้ชนอะไรนะ ไม่ได้ชน แต่ว่ามันแค่เบียดเป็นรอย เดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับ เนี่ย เห็นรถไหม เนี่ย
8 เดือนครับลุงแน็กครับ
เห็นรถปะ คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับ แต่ผมจะทำทางถนนมาทางนึงแล้วกัน แต่จะเอาแบบคร่าวๆนะ ครับ อันนี้เป็นเลนใหญ่ แล้วมันก็ตัดมาตรงเนี้ย ประมาณนี้ฮะ อันเนี้ยคือแฟนผม ขับรถมาใช่ไหม อ่ะ ขับรถมาแล้วเข้ามาแล้วนะ เข้ามาเลย เข้ามาแล้ว นะครับ และที่เนี้ยเป็นป้าคนหนึ่ง เป็นป้าคนหนึ่งนะครับ
13 แล้ว
เป็นป้าขับรถกระบะขับเข้ามา แต่แฟนผมเข้าไปแล้วนะ แล้วก็มาเบียดชน เบียดชน แต่ ในทางแล้วอ่ะคือเลนขวา เลนขวาคือเลนที่มันถูกใช่ไหมล่ะ แต่ว่าประเด็นคือรถเมียผมอ่ะเข้าไปแล้ว คุณดูเหตุการณ์จากการชนนะ คือหัวเข้าไปสุดแล้วนะเว้ย คือเข้าไปแล้วแต่ป้าเบียดเข้ามาเพื่อจะชนรถ เพื่อจะเบียด เพื่อจะเบียดรอยมันอยู่ตรงนี้เลยนะ แต่ถ้าข้างหน้าโอเคแฟนผมอาจจะผิดในการที่อาจจะไปเบียดป้าเขาหรือเปล่า แต่เนี่ยรอยอยู่ข้างหลัง ซึ่งป้าเขาเบียดเข้ามาเพื่อมาเฉี่ยวกับรถผม แล้วทีเนี้ยพอประกันมา ใช่ไหมประกันผมมาประกันเข้ามา ตอนแรกป้าเขาจะเอาเรื่องประมาณแบบว่าฉันไม่ผิดฉันไม่ยอม อะไรประมาณนี้ นะครับ แต่ประเด็นคือแฟนผมมันไม่มีใบขับขี่ แฟนผมไม่มีใบขับขี่ ซึ่งประกันเขาก็ต้องไอ้นี่อ่ะคุย กันนี่แหละ เราก็ผิดที่เราไม่มีใบขับขี่ด้วย เราไม่มีใบขับขี่ เราก็เลยซวย เราก็เลยซวย แต่ต้องเปิดกล้องอะเปิดได้ ทีเนี้ยผมไม่ยอมอย่างหนึ่งเว้ย พูดได้ไหมวะ
555
น่าจะพูดได้แหละ เขารวมหัวกันเอาตังค์แฟนผม 3 คน ไม่รู้ว่าประกันช่วยผมหรือเปล่านะแต่เราต้องจ่ายเงินให้ป้าเขา ให้เงินไปเลยครับ3 คนคนละพันพันพัน แล้ววันนี้ผมตื่นมาใช่ไหมผมก็โทรไปถามประกัน ผมก็โทรไปถามประกันว่าพี่อย่างเงี้ยมันยังไง แล้วป้าวีนใส่แฟนผมด้วย ก็คือแบบหัวร้อนใส่แฟนผมซึ่ง ผมไม่รู้หรอกนะว่ามันยังไงแต่เป็นรอยอย่างเงี้ยหลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้วว่า คือรถเราเข้ามาแล้วแต่คุณเบียดเข้ามา มันไม่ได้โดนข้างหน้าเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วมาวีนใส่หัวร้อนหัวร้อนได้ไง เพราะว่าแฟนผมก็ลงไปคุยไงที่แฟนผมเล่าให้ฟังแต้วเล่าให้ฟังว่าเนี่ยลงไปคุยกับเขาอะไรประมาณเนี้ยนู่นนี่นั่นแต่เขารู้สึกว่าเขาแบบหัวร้อนใส่ ก็เลยไม่อยากคุย ใช่แล้วก็เดี๋ยวให้แฟนผมเราผิดละเราผิดด้วยที่แฟนผมไม่ได้ไปทำใบขับขี่เพราะว่ามันมีเหตุการณ์โควิดไงแล้วแฟนผมไม่ได้ว่างที่จะไป แล้วทีนี้ลูกอ่ะมันตามตลอดนึกภาพไหมครับลูกตามตลอดก็เลยแบบไม่ได้ไปทำมาแล้วรอบนึงไปทำใบขับขี่มาแล้วแต่ว่าไปเรียนแค่2 วัน แล้วทีนี้ก็ไม่มีเวลายาวเลยครับมีช่วงโควิดเข้ามาเราก็เลยไม่ได้ไปทำเลย เสียตังค์ไปแล้วนะ5,000ฟรีเลยแต่เราไม่ได้ไปทำเราไปเรียนแค่2 วันไปเรียนขับแต่ว่าเราไม่ได้ไปสอบตอนนั้นอะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามิจฉาชีพหรือเปล่าไอ้เหี้ยเหมือนแบบเซียนอะเหมือนเขารู้วิธีการพูดของเขาอะเหมือนแบบ เป็นคนที่แบบ เคยเจอแบบเนี้ยมาเยอะมากๆอะแล้ววิธีการพูดแบบแฟนผมลงไปพูดลงไปคุยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่คุยรอประกัน อะไรประมาณเนี้ยวิธีการพูดของเขาแบบฉันรอประกัน แล้วก็ต้องจ่ายตังค์ให้เขาอะไรอะผมก็งงว่าต้องจ่ายตังค์ให้เขาทำไมอะแล้วทำไมต้องจ่ายให้ทั้ง3 คนวะ แล้วทีนี้ผมก็โทรไปถามเขานะว่าพี่มันยังไงนู่นนั่นเออน้องเขาไม่มีใบขับขี่อะไรประมาณเนี้ยพี่ก็เลยช่วยไกล่เกลี่ยให้นู่นนี่นั่นก็เลยเอาตังค์ให้เขาไป แล้วพี่เอาตังค์ผมไปด้วยทำไมอ่ะคุณเป็นประกันฝั่งผมเหรอหรือเปล่าเนี่ยผมก็งงไงผมไม่รู้เรื่องพวกนี้นะ ผมมีกล้องมีกล้องเดี๋ยวจะไปเปิดดูอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะไปเปิดดูอยู่ แล้วผมก็งงว่าเออทำไมเราต้องจ่ายตังค์พอผมโทรไปนะเว้ยแล้วทีนี้เขาโทรกลับมาหาแฟนผมอย่างไวเลยนะ บอกว่า อย่าให้น้องไปแจ้งเรื่องนะครับนอกนั้นพี่โดนแน่นอน อะไรประมาณเนี้ย แล้วแฟนก็โทรมาบอกผมด้วย โทรไปบอกแฟนผมเลยนะว่าแบบเนี่ยพี่โนอ่ะ พี่โนคือแฟนผมอะโทรหาพี่ วันเนี้ยโทรมาหาผม6 สายแล้วผมว่าไม่ตื่นผมนอนอยู่ แต่ผมจะแจ้งผมคิดว่าผมจะแจ้งครับเพราะว่ามันเหมือนแบบ ถ้าเราผิดจริงๆอ่ะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะถ้าเราผิดจริงๆก็คือเออเราผิดเราไม่มีขับขี่เนี่ยเรายอมรับแต่เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย คือเราเข้ามาเราโดนชนนะอะไรประมาณเนี้ยเราโดนชนนะแล้วทำไมเราต้องแบบ โดนลุมทั้ง3 คนเอาตังค์ด้วยตรงนั้นเลยอะไรประมาณเนี้ยจ่ายเงินสดด้วยเอาตังค์เหมือนจับใส่กระเป๋าเงี้ยแล้วแฟนผมก็จะกำลังไปส่งลูกก็เลยต้องรีบลูกก็ร้องอ่ะ คือลูกไปสองคนเลยนะเว้ยมีเอสเตอร์กับลูกัส ไปสองคนเลยนะ ไปรอชั่วโมงนึงอ่ะกว่าจะเรียกประกันมา ไปเดี๋ยวคุยกับพี่โดอ่ะเดี๋ยว
Channel switched.
พี่โดเข้ามาเดทเทสอ่ะ
Sound microphone activated. User joined your channel.
เออ
เออ
เออพี่รู้เรื่องไอ้พวกกฎหมายดิปะ คือเราผิดตรงที่ไม่เป็นใบขับขี่ไว้อันเนี้ยถูกต้องเรายอมรับเราไม่มีขับขี่
ผิดก็ส่วนผิดแต่การเรียกเงินเนี่ยมันคืออะไร
ใช่ ใช่เรียกเงินให้เราจ่ายให้เขาเขาจะได้ไม่เอาเรื่องอะไรประมาณเนี้ยรู้สึกอะแต่เราผมก็งง
ไม่ ทางด้านการกฎหมายแล้ว ผิดอ่ะคุณก็โดนค่าปรับแค่ว่าคุณไม่มีใบขับขี่
อ่าใช่ถูกต้องถูกต้องใช่ถูกต้องเราไม่มีขับขี่เราต้องโดนใช่พี่แต่อันนี้คือมาเรียกเงินเราไง
อ่า อ่า เรียกเงินเรื่อง
ไม่รู้
ความเสียหายที่เกิด
เหมือนประมาณแบบว่าป้าไม่ยอมอ่ะ ป้าไม่ยอมอ่ะอะไรสักอย่างนี่แหละผมไม่แน่ใจพี่ต้องคุยกับแต้วเหมือนป้าเขาไม่ยอมอ่ะ
อืมอืม
ไม่ยอมคือผมไม่รู้ว่ายอมยังไงนะงงเหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อเช้าโทรมาพี่ได้ยินเว้ยแต่มันเหมือนมันกลับตื่นว่าพี่เพิ่งหลับไง
อ่า
เออพอตื่นมาตอนเย็นแล้วพี่ก็เอ้า เจ้าโทรมานี่หว่า
สามคน3,000ครับสามคน3,000ใช่
สามคนสามคัน
3,000
ใครมั่งสามคนอ่ะ
กับประกันสองคนแล้วป้าหนึ่งคน
ประกันสองคนป้าหนึ่งคนแล้วเกี่ยวแล้วประกันเกี่ยวไอ้เหี้ยอะไรด้วย
ใช่ ก็ไม่รู้นี่ไงพี่ผมก็เลยเนี่ยผมก็เลยงงอยู่เนี่ยว่าทำไมเราต้องจ่ายเงินให้เขา ตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยไอ้เชี่ยแม่งแก๊งตบทรัพย์หรือเปล่าวะแล้วทำไมเราต้องจ่ายเงินให้ประกันเราด้วยวะ
อย่า ไม่ ถ้าเลิกไปอย่างนี้จริงๆประกันเละนะ
ก็ใช่ไงเขาโทรมาบอกแต้วผมเลยโทรมาบอกแต้วว่าอย่าเอาเรื่องไปพูดนะผมไม่สนนะเพราะว่าแม่งเหมือนโดนลุมอ่ะ
เฮ้ย มึงอะ มึงพลาดแล้ว เรื่องถึงหูกูกูบอกเลยมึงพลาดแล้ว
เพราะว่าผมก็งงไงผมก็แบบ ไอ้เหี้ยผมก็หัวร้อนนะตอนแบบ
อ่าไม่เป็นไร
แฟนแบบร้องไห้อ่ะพี่ร้องไห้เลยว่าแบบเหมือนแบบ เหมือนลมโดนหัวร้อนใส่อ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจความรู้สึกแต่เดี๋ยวจัดให้พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าที่บ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าที่บ้าน
อ่า
อ่า
เดี๋ยวดูรอยเดี๋ยวรอยไปนิดเดียวนะเพราะว่าผมแลบใส่มาด้วย ผมแลบใส่มาด้วย
ไม่ ทางมันเป็นทางโค้งเหรอ
ไม่ทางมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมวาดให้ดูพี่
เห็นแล้วเห็นอยู่
นะ ก็คือมันเป็นทางเบียดผมมาไปเส้นนั้นบ่อยมันเป็นทางเลี้ยวไปโรงเรียนลูกพี่ คือปกติอะเลี้ยวซ้ายทางซ้ายอะมัน
ไอ เลนเดียวหรือเลนสวนเลนสวนเหรอ
เลนเดียวพี่เอ้ยมันเป็นเลนสองเลนแต่พอเข้าไปเลนนั้นอะ
อ่า
มันเป็นสองเลนมัน
มันจะบีบเหลือเลนเดียว
มันเป็นสองเลนพี่แต่ว่ามันแคบ
เลนที่ไปบ้านนาปะแถวนั้นปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เลนตรง ไปอ้อมน้อย มันตรงไฟแดงอะแต่ว่ามันเป็นเลนสองเลนพี่มันเป็นเลนสองเลนแต่ว่ามันจะเบียดให้เหลือเลนเดียวอะ
อ่าอ๋ออ้อมน้อยรู้ อืม
ปกติผมจะอยู่เลนขวาเพราะว่าผมอะขับรถผมจะอยู่เลนขวาตลอดก็คือ
อ่าอ่า
ผมจะยอมให้ด้านซ้ายอะเข้าไปก่อน
อ๋อ กู get แล้วเพราะถ้ามันบีบมามันก็คือว่า
แต่แฟนผมอะเข้าไปก่อนนึกภาพไหมพี่เข้าไปดูดิมันโดนข้างหลังด้วยพี่มันไม่ได้โดนข้างหน้าเลยนะ
อ่า แต่จำจุดได้ใช่ไหมว่าที่
จำได้จำได้
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปดูจุดเดี๋ยวได้ที่ไป
เดี๋ยวแป๊บนึงมีรูปเพิ่มมีรูปเพิ่มเดี๋ยวให้แฟนถ่ายรูปมาให้เพิ่มดิ
เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดมันเป็นทาง เราต้องดูว่าใครเป็นเส้นหลัก
เส้นหลักคือขวาพี่จริงๆอ่ะเส้นหลักคือเขาบอกว่าเส้นหลักอ่ะจริงๆเส้นขวามันถูก
กับเส้นร่วม อ่า
เส้นหลักเส้นนู้นน่ะมันถูกแต่ว่าเราโดนเบียดจากข้างหลังไงพี่เหมือนแบบเราเข้าไปแล้วอ่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันก็คือประมาทร่วม
ใช่ประมาทร่วมใช่ถูกต้องพี่ผิดทั้งคู่
อืม กูมองก็รู้แล้ว
เราก็ไม่มีใบขับขี่ด้วย
อ่ะผิดก็ส่วนผิดอ่ะไม่มีใบขับขี่ก็คือส่วนใบขับขี่อันนี้ก็คือส่วนนั้นแต่ เสีย3,000นี่คือเหี้ยอะไร
เดี๋ยวผมเซ็นเซอร์ทะเบียนรถก่อนแล้วแป๊บนึงครับ ทะเบียนรถของกระบะที่เฉียว เดี๋ยวให้ดูเลยนะ ให้ดูเลย เดี๋ยวให้ดู เซ็นเซอร์แป๊บ อ่ะ
กูว่าจะตั้งสำนักทนายความแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเห็นหน้าคนไม่เป็นไรต้องปิดปะวะปิดเนาะ
ปิดปิดปิดต้องปิดต้องปิดต้องปิดกฎหมายใหม่ออกมาแล้ว
นึงนะ แต่เขาใส่แมสอยู่แป๊บนึงผมปิดหน้าคนก่อน กฎหมายเริ่มใช้เลยใช่ไหมพี่ไอ้เนี่ยกฎหมายถ่ายรูป
เริ่มแล้ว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 
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวกับเฮียละถ่ายรูปมันจะถ่ายยังไงกันเนี่ยอ่ะปิดนี้เลยอ่ะ โอเค อ่ะดูรอยที่เขาชนเรานะครับมันแบบไอ้นี่เลยอ่ะผมเปิดให้ดู คันเนี้ยชนเรา
อืม
รอยอยู่ขวาดีเลยพี่เห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
เนี่ย
เออ เห็นแล้ว
เนี่ยมันเป็นทางเบียดเป็นอยู่น่าจะอยู่ด้านหลังพี่น่าจะอยู่ด้านหลังแต่ผมมองไม่เห็นอะอยู่ด้านหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มองพี่เดาภาพออกแล้วคือเราอะเข้าก่อน
ใช่เราเข้าก่อนใช่ถูกต้องพี่
เออ เอาจริงๆอะ บนท้องถนนน่ะน้ำใจอะเบรกให้กันนิดให้กันหน่อยมันก็ได้ แต่เจตนาของเขาเนี่ยคืออะไร
อืม ปัญหาติดแค่ตรงเดียวคือเงินเนี่ยแหละ
แล้วมาเรียก เอ อ ถ้าสมมุติอะเรื่องราวมันเกิดแบบนี้ประกันกับเขากับเรามาเคลียร์กันคุยไปคุยมาเอ้ยคุยจบให้ นะเงินจำนวนนี้อะก็ให้ผู้ที่เขาเสียหายไป แต่ไม่เข้าใจว่าประกันเสือกที่อะไรที่ต้องเอาไปด้วย
ใช่ถูกต้อง
อืมเพราะ
ประมาทร่วม
ประมาทร่วมมันก็ ค่าปรับมันไม่เท่าไหร่
อืม
มันมีข้อกฎหมายของมันอยู่แล้วชัดเจนอยู่แล้วกฎหมายไทยอะ
ใช่
เราก็แค่ผิดเราอาจจะผิดเยอะกว่าแค่ข้อหาหนึ่งแค่เราไม่มีใบขับขี่แค่นั้นเอง มันก็แค่เสียหายกับทรัพย์สินแล้วก็ชดใช้หรือ
ใช่ต่างคนต่างซ่อมจบใช่ครับใช่ใช่
ประกันไม่ประกันเรามีครอบคลุมอยู่แล้วในมาตรา แต่ไอ้3,000เนี้ยมันได้ไปซึ่งไม่
เออผมเออใช่เอออันนี้เข้าใจแล้วผมก็งงเออ ว่ามันต่างคนต่างซ่อมใช่ไหมพี่ประกันอะใช่ปะ
ใช่ของเรามันหนึ่งอยู่แล้ว
อ่ะ เออประกันผมก็ชั้นหนึ่งนะรถตู้ผมเพิ่งออก
ต่อให้เราจะผิดหรือไม่ผิดเราก็ประกันเราก็จะดูแลเขาด้วยอยู่
แต่เราก็ต้องโดนค่าใบขับขี่ที่เราไม่มีใช่ไหม
เราเสียของส่วนตำรวจคนละส่วนกับประกันอยู่แล้วไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยว
อ่าอ๋อเอาเหรอ เอาเหรอ อ๋อ ไอ้เหี้ยเข้าใจละ
ไม่เกี่ยว
อ๋อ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 
ประกันส่วนประกันความผิดไม่มีใบขับขี่ก็ส่วนตำรวจก็แค่500เองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
โอเค เดี๋ยวผมถามแฟนก่อนว่าตอนคุยกันอ่ะได้คุยตรงกล้องไหมหน้ารถปะ
ไม่จำเป็นต้องคุยตรงกล้องแล้วตอนนี้
อันน่ะ เอาเหรอ
ไม่จำเป็นแล้ว ตอนนี้
เอ้ยเดี๋ยวเปิดถนนให้ดูผมรู้อยู่ถนนไหน
เหตุการณ์ ทุกเรื่อง มันไม่เป็น
ผมมีภาพถนนให้ดูเลย
คือตอนนี้ความผิดทุกอย่างมันสำเร็จแล้วมันเป็นเรื่องแล้ว
มาเรามาคุยเรื่องนี้กันก่อนครับ ขออนุญาตเปิด เฮ้ย ขออนุญาตเปิด Google Map มาเราจะไปที่ถนนเส้นนั้นกัน Map มันคืออันไหนวะ Map Google ใช่ไหม เราจะไปถนนเส้นนั้นกันว่ามันเป็นยังไง ผมจำได้อยู่ เข้าตรงนี้ใช่ป่าวะ เฮ้ยไม่ใช่ไอสัตว์ มันคืออะไรอันไหนวะ Map อะไรอะ
ไอ้ Google Earth เหรอ
เออ Google Earth เนี่ยพาไป เดี๋ยวพาไปเลย มา
ไม่แต้วขับรถไปทำอะไรรับลูก
ไปส่งลูกไงพี่ลูกผมเรียนใช่ครับ
โรงเรียนน่ะเหรอ อาทิตย์หน้าเตรียมตัวเลยแต้วมึงอยู่ในบ้าน
อ้อม
กูไปรับส่งหลานเองไอ้เหี้ย
น้อย ตอนนี้ต้องมาขับซีวิกอะ มาเราจะไปอ้อมน้อยกันว้า
คือตอนเนี้ย ถ้าเรื่องมันเกิด
วยับ
อย่างที่นี่เนี่ยนะ องค์กรประกันทั้งสองฝั่งอ่ะเนี่ย เละ
แล้วทำไมมันไม่เห็นอ่ะ แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะอ๋อเนี่ย 3D โอเค นี่เส้นอ้อมน้อยผมตรงมาผมตรงมาผมตรงมาแล้วจะ
อ๋อไอ้เส้นข้างท้ายอะที่ไปสุดนู่นนะนะ
อ้อมน้อยอันนึงนะพี่ ผมกำลังพาไปพี่มีปั๊มปตทผมจะเรียกปั๊มปตทนี้ว่าปั๊มปตทขอเบอร์ มันจะมี
ไอ้ปั๊มไอ้ปั๊มตรงแยกหรืออีกฝั่งตรงข้าม
มันจะมีปั๊มปตทขอเบอร์ด้วยพี่แป๊บนึงนะผมขอดูปั๊มปตทขอเบอร์ก่อน
มันมีสองปั๊ม
ปั๊มปตทอ้อมน้อยอ่า
ไม่ถ้าลงไปสุดไฟแดงใช่ไหมมันจะเป็นสามแยกถูกต้องป่ะ ซ้ายหรือขวา
ไม่ใช่พี่มันจะเป็นแป๊บนึงผมงงอยู่แป๊บนึงพี่ใจเย็นนะพี่ชาย
ไม่ถนนแล้วพี่จำได้หมดเลย
ผมกำลัง อ่ะตรงนี้คืออ้อมน้อย
อ่า
ตรงนี้ในเส้นนี้มาปั๊บมาปั๊บอันนี้ตรงนี้ที่จะแวะกินในนี่
อ่า อ่า
ตรงมาตรงมา อันนี้คือปตทป่าวะ
อาจจะมีปั๊ม ไม่ใช่ปตท ปตทอยู่อีกฝั่ง
ปตทอยู่ฝั่งขวาฝั่งนี้
ฝั่งขวาใช่ฝั่งตรงข้าม
แป๊บนึงเดี๋ยวหาปตทก่อน
น่าอยู่ตรงนั้นแหละแถวๆนั้นแหละ
มันจะมีทางเลี้ยวเข้าไปพี่อันนึงนะ ไม่ใช่เส้นนี้ อันนึงนะผมหาก่อน ตรงไปโอเคเริ่มนึกภาพในหัวเริ่มมา ภาพในหัวเริ่มมา ไม่ใช่
ซอยเนี่ยซอยโรงเรียนเหรอ
นี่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 เส้นนี้เส้นนี้ ใช่ป่าวะ ใช่ใช่เส้นนี้พี่นี่แหละเส้นนี้แหละ เปิด 3D ก่อน
เราจะขวาใช่ไหม
ใช่เราอยู่เลนนี้
อ่า เราอยู่เรากำลังจะไป
ใช่เราอยู่เลนนี้เลี้ยวเข้านี้พี่แล้ว
จะเลี้ยวเข้าซอย อ่า
ป้าอยู่ตรงนี้แล้วเราจะซูมเข้าไปยังไงอ่ะ กดตรงไหนอ่ะ
กดลูกเมาส์เนี่ยลงบวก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 เห็นไหมข้างล่างซ้ายลงอีกข้างล่างข้างล่างไปบวก นะบวกลบได้หรือใช้เมาส์เอ้ยลูกกลิ้งก็ได้
ลากคนอ๋อลากคนโอเค อ่า มาละ เส้นนี้พี่ตรงนี้เลยครับน่าจะตรงนี้พี่เห็นไหมพี่เห็นปะ
อ่า อ่าอ่าเห็น
เห็นที่เขาไอ้นี่กันไหม
อ่า
เราตรงไป
ป้าเขาอยู่เลนขวาเรา
ป้าเขาอยู่เลนขวาเห็นไหมเราเลนซ้ายเราต้องเข้ามาตรงนี้
อ่าเราอยู่เลนร่วมคือเลนซ้าย อ่า
เนี่ยนะเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเข้า
อ่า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 
ตรงเนี้ยน่าจะไปตรงนี้น่าจะแถวนี้แหละ เห็นว่ามันจะทางมันจะแคบไงพี่
อ่าอ่าอ่าเข้าใจละ
ใช่
มันก็จะบีบมาหรือเลนเดียวโอเค get แล้ว
ใช่ใช่เกตนี่แหละตรงนี้แหละครับ
อ่ะคุณนึกภาพออกแล้ว
อืมอืม
อ๋ออ่าอ่าอ่า ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่เข้าไป
อ่า
ไปเดี๋ยวเอาเบอร์เอา
ภาพมาภาพมาภาพมา
เอาอันนี้ภาพชัดแจ๋วเลย
ภาพมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้แต้วส่งเบอร์ประกันมาเลย
ได้มี
เดี๋ยวพี่จัดการเอง ไม่น่ารักเลยนะทำอย่างเงี้ย
ใช่ไม่น่ารักเหมือนกัน ใบหวย81 81ตรงนี้มันมีกล้องด้วยรู้สึกใช่ปะถ้าจำไม่ผิดน่าจะมี
มี มันจะมีกล้องหรือไม่มีกล้องมันไม่เกี่ยวอ่ะมันดูลวดมันดูรอยจากรถเขาก็ไอ้นี่ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ รอยแม็กอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะพี่ข้างหน้าเลยอ่ะรอยอ่ะ
เออ
รอยมันเหมือนแบบมันไม่ได้เบียดอ่ะพี่ถ้าเบียดมันต้องอยู่แถวบริเวณกลางแต่อันนี้มันเหมือนเขาแบบไอ้นี่ของเราเลยอ่ะ
เออ ไม่ถ้าเราผิดอ่ะคือเราไปเบียดเขารอยเราจะอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็จะไปจิ้มท้ายเขาอันนั้นน่ะผิด
อืม ใช่ถูกต้อง ใช่ ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยเราเข้าก่อนแล้วเข้าไปเยอะด้วยมันโอ้โหมันท้ายรถแล้ว
ใช่มันท้ายเลยอ่ะมันท้ายเลยอ่ะ ผมมองดูเอ้ย มันแปลกๆแล้วอ่ะ แปลกที่สุดคือเงินเนี่ยแหละไอ้เหี้ย3,000
เออ
แล้วแฟนผมเป็นผู้หญิงคนเดียวด้วยไงพี่เป็นผู้หญิงแล้วก็มีแม่ด้วย มีแม่แล้วก็มีลูกอีกสองอ่ะ ลองคิดดูดิ
ไปกันสามคนเหรอ
ไปกันมีแต้วมีลูคัสมีเอสเตอร์แล้วก็มีแม่แต้ว
อ๋อแม่แต้วเออเออเออ
และแม่แต้วไม่รู้เรื่องด้วยไงพี่หมายถึงแบบ
อืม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 เข้าใจ
เขาอยู่ประเทศนอกแล้วเขาไม่รู้อะไรพวกนี้
เออเออ เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่อง
แล้วแบบบาหัวร้อนอะแต้วบอกเลยว่าบาหัวร้อนอะ
มนุษย์ป้าไอ้เหี้ย
มาหัวร้อนใส่อะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่องเดี๋ยวจัดการให้
อ่า
อ่ะ
เบ
Sound muted.
ไม่แต่ที่เห็นน่ะที่เห็นนะครับประกันฝั่งเราอ่ะเอาเงินให้ป้า ที่เราเห็นอะ
สวัสดีครับ
มันไอ้นี่เองอะครับมันแปลกๆอะอยู่ดีมาเอาเงินอะมันไม่ใช่แล้ว3,000นี่เยอะนะสำหรับผมอะ เอาเงินง่ายๆกันแบบนี้มันไม่ใช่อ่ะ แล้วเอาผ่านผมไปเสียเวลาแบบทำอีก อาทิตย์หนึ่งอ่ะ <laughs> เหี้ยโคตรนานอ่ะขนาดผมใส่กันลงกันรอยแล้วนะแบบเต็มที่เลยแล้วกันรอยผมติดมาประมาณ60,000มั้งกันรอยอ่ะ ต้องใส่กันรอยอะไรมาอีกโอ้โห หากินกันง่ายเกิน 3,000นี้ผมอยู่ได้เป็นปีเลยนะ
ลุงสวัสดีครับ
เออ ไอ้ยพวกไอ้แจ็คไปไหนอ่ะ
ชั้นสอง
ลุงสวัสดีครับ
เฮ้ยมึงอ่ะไป
3 เมตรแล้วครับรีเบิร์
ตีเหรียญมาไป
เปลี่ยนแล้วครับ
ไปตีเหรียญมาที่เลเบลอ่ะ ต้องถามไปเอาตีมา ล้านหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูว่าดูทรงอีกนานว่ะ
ฝากตีหม้อด้วยนะ
5 เดือนอ่ะ
ตีหม้อ
เหี้ยเจ็บ
ฝากตีหม้อมาให้หม้อ
สวัสดีครับพี่
เออสวัสดีเอ็ก เอานะเอ็ก
ไปคุยหน้าบ้านนี้เรียกคนมาไป กูนอนเตียงแป๊บนึง แต่เขาไม่กลัวเจอตอบ้างเลยไงนะไปทำอย่างนั้นนะเนาะที่เรียกตังค์อย่างนั้นนะ เอาเจอแล้วเหรอ <laughs> หากินง่ายเกินสมัยเนี้ยไอ้เหี้ยแบบ ง่ายแบบง่ายจัด น่าเบียไปโหยกันเต็งผมไม่หรอกครับไม่ได้อะไรขนาดนั้น ผมแค่ไม่พอใจในสิ่งที่เขามาหัวร้อนแค่นั้นเองครับมันทำไมมันไม่คุย ดีๆหรอ ผมแค่ไม่พอใจตรงนี้เองคือแฟนผมไปส่งลูกไงแล้วต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยอะนึกภาพออกไหมครับ เรา ผมจะสอนแฟนขับรถเสมอนะว่าให้ระวังด้วย ระวัง คนเจอคนข้ามถนนน่ะก็ให้เขาข้ามไปก่อนนู่นนี่นั่นเพราะว่าเราติดนิสัยจากในประเทศนอกมาเวลาผมเจอคนข้ามถนนเนี่ยผมจอดรถตลอดเลยนะ จอดรถเกือบทุกครั้งให้เขาข้ามไปก่อนคือเราพยายามให้แบบ ใจเย็นที่สุดอ่ะ การขับขี่อ่ะ ผมเจอมอไซค์อะไรหรือว่าผมเจอเด็กข้ามถนนเนี่ยผมจะจอดตลอดเลย
ไอ้ที่นี่คือแฟมิเลียซิตี้มันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เข้าข้างว่าตนไม่